สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Apex Legends Mobile กันอีกแล้ว ก็เป็นที่รู้ๆกันดีว่า Apex Legends Mobile เนี่ยได้ทำการอัปเดตตัวเกมมาใหม่โดยที่ขนาดไฟล์ของการอัปเดตเนี่ยประมาณ สองจุดห้า จิกะไบต์ขึ้นไป หรือต่ำกว่านั้นไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ละ และในตอนนี้การกระโดดยิงมันได้โดน nerf ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็มีบั๊กใหม่เข้ามาเช่นกัน แต่เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เราไม่ได้มาพูดถึงบั๊กแต่เรามานำทางทุกท่านที่กำลังหลงทางอยู่ในเขาวงกตที่ไม่สามารถออกจากการที่ติดนิสัยการกระโดดยิงไปแล้วถ้าหากพร้อมแล้วไปเลยครับผม ไม่ได้ให้ไปไหนนะ ไปดูคลิปได้เลย ไป แน่นอนว่าการ nerf การกระโดดยิงเนี่ยมันทำให้การเล่นของเรารู้สึกเปลี่ยนไป มันอาจจะทำให้หลาย ๆ อย่างของเราต้องปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเข้าทำจังหวะการเล่นต่างๆ รวมไปถึงจังหวะการยิงมันเปลี่ยนไปหมด เรียกได้ว่าเล่นไม่เป็นกันเลย ผมได้ลองเล่นแล้ว รู้สึกเหมือนโดนตัดขาไปนิดนึง อารมณ์คล้ายๆ B-Hop ในตอนซีซั่นหนึ่งเลยครับผม แต่ก็รู้สึกดีนะ จะได้ไม่ต้องปวดหัวกับจิงโจ้อีกแล้ว และคลิปวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นคลิปการประกอบการเล่นว่าเราควรเล่นยังไง แล้วลอลิงผมจะกระดกลิ้นทำไมก็ไม่ทราบ ข้อที่หนึ่งครับ การใช้ความคิด แน่นอนว่าใน patch ปัจจุบันเราจำเป็นต้องใช้ความคิดเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ว่า patch ที่แล้ว การที่มีกระโดดยิงหรือ B-Hop อะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ใช้ความคิดนะ แต่ patch นี้ผมมองว่าการใช้ความคิดนั้นต้องรอบคอบและสำคัญมากๆ ทั้งในการเข้าทำ การเดิน การเล่นต่างๆ ในตอนนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าเราไม่รอบคอบยังไงเราแพ้แน่นอนครับ ต่อให้เราจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนเราก็ได้ปูด ถ้าเราไม่รอบคอบมากพอ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างแน่นอนครับ ต่อให้จังหวะนั้นเราจะได้เปรียบอยู่แล้วก็ตาม ถ้าเราติดประมาทไม่รอบคอบก็อาจจะตายได้เช่นกันครับ เพราะในตอนนี้เราได้เข้าสู่ยุคของเชิงการเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่สอง cover ไม่ใช่ร้องเพลงแต่อย่างใด แต่เป็นการหาที่กำบังนั่นเองครับ แน่นอนว่าข้อนี้ผมได้เคยพูดไปหลายต่อหลายครั้งแล้วว่า cover สำคัญ แต่ในยุคที่การกระโดดยิงมันได้หายไป ผมจึงต้องนำมันมาย้ำเตือนอีกครั้งถึง cover เพราะใน patch ปัจจุบัน cover จะจำเป็นที่สุดของที่สุดเลยครับ ถ้าท่านยืนแบบไม่มี cover หามุมยิงไม่ดี เปิดตัวเยอะเกินไป แน่นอนว่าจำนวนการรับกระสุนของท่านก็จะเยอะตามไปด้วยครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับข้อที่สองนิดนึงก็คือการยิงฟรี ข้อนี้ผมบอกได้เลยว่ามีความเกี่ยวข้องกับข้อที่สองอย่างมาก ถ้าเราหาจุดที่มี cover ดีๆได้ เราก็จะได้ยิงเขาฟรีโดยที่ไม่เจ็บตัวอะไรเลย ถึงจะเจ็บตัวแต่ก็อาจจะไม่เจ็บเยอะเท่าเขาแน่นอนครับ แน่นอนว่าการยิงที่ดีที่สุดก็คือการยิงฟรี และการยิงที่แรงที่สุดก็คือการยิงฟรีเช่นกัน เหมือนที่พี่นัตสุรุสมะได้บอกมานะครับผม ยิงที่ฉลาดคือการยิงฟรีครับ หลายๆจังหวะเราอาจจะจำเป็นต้องยัดบ้าน หรือทำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นการเปิดไฟ การที่เราคนใดคนหนึ่งในทีมสามารถยิงฟรีได้ยิ่งมีโอกาสชนะ และได้เปรียบมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะโดน third party ถ้าหากเรายิงฟรีได้ คนใดคนหนึ่งก็สามารถค้ำไฟในขณะที่เพื่อนกำลังปั๊มยาอยู่ได้เช่นกันครับ เพราะคนที่ยิงฟรีคือคนที่เจ็บน้อยที่สุด อันแน่รู้นะ คิดถึงเพลงวงซิลอะ รู้นะ ผมก็คิดเหมือนกันตอนคิด ประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ย ตอนพูดประโยคนี้ขึ้นมา เอาล่ะนะ ก็จบไปละสำหรับวิธีการเล่นในแพทปัจจุบัน ผมได้ทำการสรุปมาให้ทั้ง สาม ข้อสั้นๆ สำหรับทุกท่านแล้วนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ และกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เขายัดกันอยู่
รู้ได้ไง
รู้ดิผมเห็น
ในเมืองผมไม่เห็นเลยนะ
jump pad พืบเลยอะ
ซ้ายนี่มีแก๊ส วิ่งออกไปซ้ายเจอแก๊ส
เจอคนน่ารักเลยว่ะ
<laughs> วิ่งวิ่งซ้ายไปเจอแก๊สเลย
มี jump pad รอเราอยู่
อ่า
อย่าเพิ่ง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 ไป
ตตรงที่ชุบตรงที่ชุบ อยู่ตรงที่ชุบนะ
เจเจมาใกล้ๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว move ไปพร้อมกัน
<laughs>
<laughs> แต่ตาจะเกลียดผมแล้วเนี่ยสุดท้ายเมื่อกี้
พี่พี่พี่บ้านบ้านบ้าน
ตอนนี้มีคนนะ
เฮ้ยมีบ้านบ้านตรงบ้านมีด้วยไหมพี่
พี่เรารับหลายทางเลยนะ
มันยัดกันตรงนี้
ต่อแดงห้าหก
กอแดงร้อยยี่ห้าฝั่งผม
มีตัวใต้รถด้วย
รับเลย
วงมาแล้ว วงมาแล้ว
นี่นี่นี่ตรงกลางตรงกลางพี่
น้องวงน้องวงตัวนั้นน้องวง
ตาย
ตาตัว
โอเค
ตายตายตายผมตายแล้ว
นั้นมีหัวตัวนั้นมีคนยิงหัวอยู่
ผมมีจำนะถ้าจะเอาบอกได้
ไม่ไม่เราอยู่ในวงเราอยู่ในวง
เอา
เฮ้ย
โอ้ยอยู่นิดเดียว
นั่งตรงพี่อะนั่งตรงพี่ได้ นั่งนั่งหลบยิงนั่งหลบยิงอะถ้ามันเข้ามาใช้ก็กลางโล่เลย
เดี๋ยวผม bubble เดี๋ยวผม ulti ไป
ไอพี่เอาใจ
เฮ้ยน็อก
น็อกไปพี่
มี jump pad ปะมี jump pad ข้างหน้า
โอ้ยไกลไป
ไปไป โดนเลยโดนเลย
อันนี้ ulti ผมนะ ulti ผม
อติใคร
ulti ผม แก๊สก่อนจะแตก
โอ้ยผมน็อกมันอยู่กับผมสองตัว ทีมพี่เจ็บอยู่
โอ้โห ทำไมกูไม่ถือสามศูนย์หนึ่งวะ
<laughs>